เจสสิก้า ข้อ1เนี่ย5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ไหนเธอลองตอบครูมาสิ ครูคะ คือเมื่อกี้ครูถามหนูว่าอะไรเหรอคะ นี่เธอไม่ได้ฟังที่ครูพูดเลยใช่ไหม ครูถามว่า5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครู น่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจสสิก้า ข้อ1เนี่ย5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ไหนเธอลองตอบครูมาสิ ครูคะ คือเมื่อกี้ครูถามหนูว่าอะไรเหรอคะ นี่เธอไม่ได้ฟังที่ครูพูดเลยใช่ไหม ครูถามว่า5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครู น่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ก็ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราแบบว่ามีบทสนทนาคุณครูแล้วก็นักเรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา เรียนในเรื่องของมุมกล้องเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเข้าไปที่งานเดิม หรือว่านักเรียนคนใดจะสร้างเป็นแบบบทสนทนาใหม่ก็ได้นะคะครูเข้าไปที่อันเดิม นะมันก็ยังเป็นแบบบทสนทนาที่แบบคุยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ย เขาตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะมีมุมกล้องแบบเป็นค่าเริ่มต้นให้อยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนเพิ่มเติม ใครที่ นำไปใช้แบบปรับใช้อย่างเงี้ย ก็สามารถนำไปปรับให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ถ้ามันเป็นมุมกล้องเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่น่าสนใจนะคะ ทีนี้มาดูกันฉากแรกนะคะ ฉากแรก ถ้าเกิดเรากดที่ตัวกล้องเนี่ย มันก็จะมีแบบ ให้เราเลือกเสริมนะคะ ว่าเราควรที่จะแบบว่า ใช้มุมกล้องไหน อันแรกเนี่ยนะคะ มันก็คือเป็นในส่วนของ ค่าเริ่มต้นต่างๆนะคะ อันที่สองมันคือการแพนกล้องไปทางขวานะคะ อันที่เนี่ย Movie Right คือการแพนกล้องไปทางซ้ายนะคะ forward ด้านหน้า แล้วก็ backward ก็คือแบบไปด้านหลัง นะคะ แล้วก็ still ก็คือแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉากแรกคุณครูยังไม่ให้แผนก็เป็นแบบค่าเริ่มต้นปกติไปก่อนนะคะ พอมาคำพูดที่2ตัวนี้นะคะ เรากดที่กล้องปุ๊บ ค่าปกติตัวนี้ นี่ตัวนี้มันจะเป็นค่าปกติใช่ไหมคะ แล้วก็แพนไปทางซ้ายใช่ไหม แพนไปทางขวา แพนไปทางซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกว่าจะให้มองจากตรงนี้ไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ นี่หรือเราจะเลือกเป็นเฉพาะจุดนะคะ จาก เราจะให้แพนจากตรง แบบนี้ก็ได้นะคะ แพนจากโต๊ะนักเรียนไปหาครูก็ได้แบบนี้ ลองเล่นดูนะ ตอนนี้
เจสสิก้า ข้อ 1 เนี่ย 5 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ใน
ประมาณนี้นะคะ พอไปฉากเจสสิก้าปุ๊บ เราก็กดที่กล้องนะคะ แล้วก็ อาจจะให้เลือกจากจุดเนาะ อาจจะแพนจาก โต๊ะครูมาเจสสิก้าก็ได้ หรือจากเจสสิก้าไปโต๊ะครู โต๊ะครูมา หาเจสสิก้าก็คือ ลองเลือกดูก่อน จากโต๊ะครู
ครูคะ
ตอนนี้ไม่โอเคก็เลือกใหม่ เราจะเอากลับมาแบบนี้ก็ได้ลอง
ครูคะ คือเมื่อกี้ครูถามหนูว่าอะไรเหรอคะ นี่เธอไม่ได้
แล้วพอมาที่ฉากที่3ฉากโกรธใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแบบ ซูมเข้าไปแบบนี้ ให้มันเห็นท่าทาง ลองเล่น
นี่เธอไม่ได้ฟังที่ครูพูดเลยใช่ไหม ครูถามว่า 5 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครูน่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ
เจสสิก้าเราก็มาเปลี่ยนก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเพิ่มเป็น ให้มองไปทางไหน เป็นโต๊ะครูทั้งสองให้เห็นหน้าครูแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเจสสิก้าก็เอาเป็นมุม ที่เห็นหน้าเจสสิก้า forward เอาเป็น มันก็ต้องเลือกฉากด้วยนะคะตรงนี้ เอาเฉพาะจุดเนาะ ก็
หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครู น่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ หนูรู้สึกปวดหัวมาก
อันนี้ก็จะมองไม่เห็น
หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครู น่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ไหนลองเล่นดูตั้งแต่ฉากแรก
เจสสิก้า ข้อ1เนี่ย5บวก3
แต่ฉากสุดท้ายเอาเป็นซูมหน้าเจสสิก้าดีกว่า ตรงนี้เราก็อาศัยค่อยๆปรับดูไปให้มันโอเคนะคะ โอเค
หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครู น่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
เริ่มดูใหม่นะ
เจสสิก้า ข้อ1เนี่ย5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ไหนเธอลองตอบครูมาสิ ครูคะ คือเมื่อกี้ครูถามหนูว่าอะไรเหรอคะ นี่เธอไม่ได้ฟังที่ครูพูดเลยใช่ไหม ครูถามว่า5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ หนูรู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะครู น่าจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ประมาณนี้จะสังเกตว่า มันจะค่อนข้างโฟกัสหน้าหรืออะไรเงี้ยตามแบบ รูปแบบที่เราอยากให้มันออกมาเป็นอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหลายๆมุม ซึ่งตรงนี้เด็กอาจจะต้องไปลองใช้ดู นะคะ ว่าแต่ละฉากเขาสามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้แบบไหนแบบไหนนะคะ ลองเล่นดู มันก็จะมีความแบบว่าสื่ออารมณ์ได้แบบตามที่เราอยากให้มันออกมาเป็นนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยในเรื่องของมุมกล้องก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ในการส่งงานนะคะ ให้ render แล้วก็ส่งมาด้วย ใครจะใช้ต่อยอดจากไฟล์เดิมก็ได้ หรือใครจะ สร้างฉากขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ สำหรับสัปดาห์ที่ 7 ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ